ครับผมซิงเกิลแรกพี่ต้นนะเธอมีเวลาฟังแค่ไหนนะครับเพลงเมื่อกี้
ใช่แล้วครับ
อ่าอย่าลืมไปโหลดนะครับทุกท่าน
ครับ
<laughs> ล้อ เล่น
true music dot com นะครับ
อ่าโฆษณายกใหญ่
เออ อย่าโฟแชร์นะครับ
โปรแชร์มาบลูทูธเอาของผมไปก็ได้
ไหวไหม
อ่าวันนี้ก็ขอให้ทุกท่าน กลับบ้านไปพร้อมสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับสำหรับคนที่มาวิ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาวิ่งนะครับก็ขอให้
ก็ขอให้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะครับขอให้ผอมลงนะครับ
กลับไปก็ไปวิ่งด้วยแล้วกันนะครับ
ขอให้ ว่างั้นเลย อ่ะฟังเพลงพี่ต้นละฟังเพลงผมบ้าง ณจุดนี้นะครับเพลงของผมครับ อยากจะร้อง เพลงนี้ให้เธอ แม้ว่าเธอ ไม่มีตัวตน ถ้าวันนี้ ไม่ใครแค่สักคน จะร้องเพลงให้เธอคนนั้น หยิบกีตาร์ มาแล้วเล่นไป ด้วยหัวใจเลื่อนลอยทุกวัน จะไปร้อง เพื่อใครที่ไหนกัน แค่ขอใครสักคนนั่งฟัง มันจะมีไหม หรือมันจะไม่มี มันจะเจอไหม หรือมันจะไม่เจอส่งลงมาให้ฉันสักคนได้ไหมส่งคนรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนานไม่ต้องนางฟ้าให้มันดูเลิศเลอแค่คนธรรมดาละกันส่งวันนี้รู้ว่าจะเมื่อไรก็เหงาอยู่มากมายนะจุดนี้ จะไม่เหงา จะไม่ว่าเลย จากที่เคยไม่สนใจใคร ถ้าวันนี้ มีเพลงตั้งมากมาย อยากให้ใครสักคนที่ได้ฟัง มันจะมีไหม หรือมันจะไม่มี มันจะเจอไหม หรือมันจะไม่เจอส่งลงมาให้ฉันสักคนได้ไหมส่งคนรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนาน ไม่ต้องนางฟ้าให้มันดูเลิศเลอแค่คนธรรมดาด้วยกันส่งวันนี้รู้ว่าจะเมื่อไรก็เหงาอยู่มากมายณจุดนี้ โอ้แถวนี้มีไหมนะครับณจุดนี้มี
เยอะนะ
คนเหงาเหมือนกันไหม มันจะมีไหม หรือมันจะไม่มี มันจะเจอไหม หรือมันจะไม่เจอส่งลงมาให้ฉันสักคนได้ไหมส่งความรักฉันมาได้แล้วโปรดเธอฟ้าฉันรอมาแสนนานไม่ต้องนางฟ้าให้มันก็เลิกเลยแค่คนธรรมดาละกันส่งวันนี้หรือว่าจะเมื่อไรก็เหงาอยู่มากมายณจุดนี้ณจุดนี้ณจุดนี้ ณจุดนี้คือชื่อเพลงนะครับเดี๋ยวต้องร้องหลายรอบ